คนที่เกิดราศีตุลค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเจอเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่ ห้าใบค่ะ ใบแรกค่ะ Strength ค่ะ ใบที่สองค่ะ ไพ่สังฆราชค่ะ ใบที่สามค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ใบที่สี่ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ใบที่ห้าค่ะ หกถ้วยค่ะ คนราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าการเรียนนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ ความมั่นใจของคุณนะคะ จะนำพาไปซึ่งความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คุณได้ไพ่สังฆราชด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่นะคะ คอยปกปักคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ความสามารถของคุณนั้นนะคะ ท่านได้เล็งเห็นนะคะ แล้วก็ช่วยคุณอยู่ค่ะ อุปสรรคใดๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็จะสามารถ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ โดยเฉพาะอุปสรรคด้านการงานค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ในเนื่องจากการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในระยะใกล้หรือ ระยะไกลนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปเพื่อที่จะติดต่อนะคะ ในช่วงเวลานี้ของคุณนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่านะคะ หรือคนรักเก่าหรือว่าคนที่มีอายุเด็กกว่าคุณนะคะ เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ซึ่งส่งผลในเรื่องของการงานที่ดีให้กับคุณนะคะ หรือว่าช่วยให้คุณน่ะ มีโอกาสทางด้านของการงานมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้คนราศีตุลทุกคนโชคดีกันนะคะ ทุกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ